เราไปแกะรอยสินบน 40 ล้านดีกว่าเชิญ
มันเริ่มมาจากใครยังไงแล้วต่อมาถึงทางรัฐมนตรีนกแล้วไปพูดในสภา
ชัดเจนนะ เขาว่ากันว่าเอากันอย่างนี้
ค่ะ
จากปากคำ6 ชั่วโมงเต็มๆของรัฐมนตรีนก
ถอดรหัสได้แผ่นนี้
บวกกับการข่าวของตำรวจกองปราบ
ค่ะ
บทสรุปก็คือ ข้อมูลบนจอณขณะนี้
ค่ะ
จากปากคำ6 ชั่วโมงเต็มๆของรัฐมนตรีนก
ถอดรหัสได้แผ่นนี้
บวกกับการข่าวของตำรวจกองปราบ
ค่ะ
บทสรุปก็คือ ข้อมูลบนจอณขณะนี้
ค่ะ
เริ่มจาก ผู้ชายคนหนึ่ง ในยุทธจักรเขาเรียกกันบอสคิว
บอสคิวชื่อ
บางกลุ่มเขาก็เรียกเฮียคิว
อ๋อเหรอคะ
แต่ในกลุ่มสาวๆเขาเรียกว่าพี่คิว
โอ้เหรอคะ
ครับ
หลายบทนะอยู่ที่คนเรียกว่าอยู่บทไหน
เขาว่ากันว่าคิวเนี่ย ก๊อปปี้พ่อมา หมดทุกเรื่อง
อ๋อ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไง
ชักเยอะละชักเยอะละเอางี้
อ่ะ คิวภูวสิทธิ์ชัยอรุณโรจน์
คนที่ชื่อคิวภูวสิทธิ์เนี่ย ลูกชายของเฮียตือคอสโม
ค่ะ
เชื่อมโยงมาที่ฉัตร ฉัตรคือใคร
ฉัตรคือฉัตรมงคลรุ่งสัมพันธ์เป็นทีมงานของสสพิมพ์สสพิมพ์เป็นสสอยุธยาค่ะพิมพรดานะคะตันจรารักษ์ค่ะ
พรรคอะไร
พรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยภูมิใจใคร
ใช่ค่ะ
จากคิวภูวสิทธิ์ลูกชายเฮียตือก็เชื่อมโยงมาที่ฉัตรหรือฉัตรมงคลผู้ชำนาญการประจำตัวสสพิมพ์สสพระนครศรีอยุธยาจาก
ค่ะ ค่ะ
พรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
จากฉัตรก็เชื่อมโยงมาที่โกแพร
โกแพรวรสิทธิ์เรียงประสิทธิ์นะคะเป็นสสสตูลพรรคภูมิใจไทย
จากทีมงานของสสพิมพ์พระนครศรีอยุธยาภูมิใจไทยก็เชื่อมมาที่โกแพรสสสตูลภูมิใจไทย
ค่ะ
จากนั้นโกแพรหรือสสบรสิทธิ์ก็เอาเรื่องราวไปบอกเล่าบอกกล่าวให้รัฐมนตรีนกได้รับทราบ
เอาข้อมูลไปให้ ใช่ค่ะ รัฐมนตรีนกไชยชนกชิดชอบนี่เหมือนเล่นเกมกันเลยนะต่อมาเป็นทอดๆเลยนะเหมือนบอกใบ้คำมา
จากคิวมาฉัตรไปโกแพรโกแพรไปที่รัฐมนตรีนกรัฐมนตรีนกก็
โกแพรก็ไปบอกรัฐมนตรีนก ไปบอกกลางสภา
ไปประกาศกลางสภามีคนพยายามจะติดสินบนผม
40 ล้านต่อเดือน
ประมาณนั้น
ค่ะ
เท่าที่ทราบนะตำรวจ2 คนแรกที่ตำรวจ จะออกหมายเรียกมาสอบปากคำ ก็คือคิวภูวสิทธิ์และฉัตรมงคล
ฉัตรมงคลรุ่งสัมพันธ์
เอาสองคนนี้ก่อน
ค่ะ
เอาสองคนนี้ก่อนเอาสองคนนี้ก่อนทำไมเลือกโฟกัสไปที่สองคนนี้ก่อน มันก็อยู่ในความคาดหมายนะ ช็อตแรกเอากันแค่นี้ก่อนดีไหม
อ๋อมันขยายต่อได้อีกใช่ไหม
ช็อตต่อไปค่อยไปแตะที่ท่านสส
ค่ะ
ท่านสสเอาไว้ทีหลัง
โกแพรเหรอ
มันก็ให้กันในฐานะที่เป็นสสไง
โอเคเขาไม่หนีไปไหนหรอกเขาอยู่ในสภา
ใช่ไหม ใช่ไหม
ตามตัวได้
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห <laughs> นี่ชัดเจนนะนี่ชัดเจนนะ
นะ คลี่ให้เห็นแล้วนะต้นทางของเรื่องนี้มาจากไหนก่อนที่จะมาถึงรัฐมนตรีนกอะ
ที่ให้เห็นนะ ด้วยความเคารพนะ ข้อมูลบนจอขณะนี้ ที่มาของมันก็คือ6 ชั่วโมง ที่กองปราบ
ค่ะ
ที่มาของมันก็คือการข่าวของตำรวจกองปราบ
แกะรอยสินบน 40 ล้านใช่ค่ะ
รับทราบกันตามนี้นะครับ เราเห็นเส้นทางของมันแล้วนะ มันก็มีคำถาม ไอ้ที่บอกว่าคิวภูวสิทธิ์แล้วก็บอกว่าเป็นลูกชายเฮียตือคอสโม เป็นใครมาจากไหน ทำธุรกิจอะไร ทำไมจึงเป็นต้นทางของ40 ล้านอะไรประมาณนั้น
มันมีอะไรเชื่อมโยง